สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญสิบเด้อพี่น้อง เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยสี่สี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดเนาะสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะสี่สิบ ห้าร้อยสี่สี่สิบเอ็ดอันนี้สี่สิบเอ็ดอันนี้ก็สี่สิบพี่น้อง อันนี้สี่สิบ อันนี้สี่สิบนี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบของป้าเดือนมีสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะเลยมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อันนี้ยังค่อยสี่สิบพี่น้อง พระเศียรเล็ก นี่ อันนี้พระเศียรเล็กเด้อพี่น้องพระเศียรเล็ก ป้าเดือนมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง มีสองพศ อันนี้คนละพศ สี่สิบกับสี่สิบเอ็ดพี่น้อง สี่สิบกับสี่สิบเอ็ดอันนี้สี่สิบเอ็ด พระเศียรเล็กคือกัน อันนี้ก็พระเศียรเล็กคือกันพี่น้อง พระเศียรเล็ก นี่สี่สิบ อันหนึ่งอีกสี่สิบเอ็ดของป้าเดือนมีสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดเนาะป้าเดือน เก็บไว้แต่โดนโดนพู้นล่ะพี่น้อง จากที่เงินที่เขาใช้มาน่ะก็เลยเก็บไว้ เก็บเบิ่งพศไว้แต่โดนโดนพู้น อันนี้สี่สิบ สี่อันนี้สี่สิบเอ็ดพี่น้อง นี่ นายหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดช ประเทศไทย มีอักษรเบรลล์นำพี่น้อง ป้าเดือนเห็นแต่เขาเจ้าว่าเนาะเลยว่านำเขาเจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นพระเศียรเล็กเด้อพี่น้อง พระเศียรเล็ก เห็นแต่เพิ่นว่าคันพระเศียรเล็กสิเป็นจั่งซี้ คันพระเศียรใหญ่สิหัวโตโตเนาะพี่น้องเนาะ พระเศียรใหญ่สิหัวโตโตพระเศียรเล็กสิหัวน้อยน้อย เก็บไว้เด้อผู้ใดอั่นนั่น เบิ่งพศเอายามเขาทอนมาให้เด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกอั่น เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าอยู่ซื้อบ่ว่าซั้น ป้าเดือนบ่อั่นนั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ป้าเดือนได้มาจั่งซี้ป้าเดือนมาจากเงินทอน กับที่อั่นบอกให้พี่น้องเขาเก็บไว้ให้ซื่อซื่อเดะพี่น้อง เขาเจ้าเก็บไว้ให้ป้าเดือนก็เลยเอามาอั่นใส่อันนี้ไว้ซื่อซื่อเพราะว่าป้าเดือนนั้น บ่ อันได้ซื้อได้หาป้าเดือนบ่ได้มีเงินซื้อหลายปานนั้นเนาะป้าเดือนมาเป็นแม่บ้านเพิ่นซื่อๆเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็เป็นคนนั่นสะสมเหรียญซื่อๆป้าเดือนบ่ฮู้อิหยังปานใดดอกพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ได้ซื้อดอกซื้ออยู่ป้าเดือนซื้อนำกรมกรมธนารักษ์พี่น้อง นี่ป้าเดือนเคย อั่น ซื้อแบบนี้จากกรมธนารักษ์สั่งจั่งซี้พี่น้องนี่ เขาสิส่งมาให้ เขาสิส่งมาให้ทางอันนี้ อันนี้ป้าเดือนไปสั่งเขามา เขาเฮ็ดมาให้จั่งซี้ล่ะ เขาส่งมาให้ป้าเดือน ไปรษณีย์ไทย อันนี้รอยแกะแล้วอันนี้ผู้บ่รู้ว่าผู้ใดไปแกะของป้าเดือนเนาะนี่ป้าเดือนสิส่งมา อั่นป้าเดือนสิไปสั่งจั่งซี้ล่ะไปรษณีย์เขาก็สิส่งมาให้พี่น้อง อันนี้เพิ่นสั่งแต่โดนโดนพู้นเดะแต่โดนโดนพู้นนี่ป้าเดือนได้ขนมาเบิ่งรอยไผไปแกะของป้าเดือนบ่เป๊กไว้อย่างดีพู้นเอาไปไว้บ้านนี่สิลูกเต้าล่ะแกะบ่แม่นไผดอกบ่รู้ว่ามันสิยังครบบ่บุคันบ่ทันแกะมันสิเป็นจั่งซี้เพราะว่าป้าเดือนบ่ทันแกะจักอันเนาะคันบ่ทันแกะมันสิเป็นจั่งซี้ประมาณ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่คันบ่ทันแกะมันก็สิมีจักเหรียญมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้าเหรียญคันบ่ทันแกะมันสิเป็นจั่งซี้อันนี้ อั่นสิแม่นเขาเจ้าลูกเต้าหรือผู้ใดบุมาแกะของป้าเดือนนี่แกะแล้วก็เลย อั่น เอาอันนี้เฮ็ดไว้ให้ป้าเดือนอย่างดีเลยนี่อันนี้รอยแกะแล้วนี่พี่น้อง อันนี้บ่ทันแกะคันบ่ทันแกะสิเป็นจั่งซี้ล่ะป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยรับไว้แต่เพียงผู้เดียวป้าเดือนก็ขอจบไลฟ์ก่อนไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆกดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะ Thank you you so much my friend thank you thank you.